สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขาติดตามรับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า มื้อนี้สาวนางกับบ่าวเตี้ยกับพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้า หาบ่าวเตี้ย
สวัสดีครับ
เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดเฮากะบ้านตะแบงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กะมาลุ้นมาชมกับสาวนางค่ะว่าสิหมานบ่น้อมื้อนี้ไปไปลุยเลยจ้า พี่น้องพ้อเห็ดขมน้อยค่ะ เห็ดขมน้อยออกไหมค่ะพี่น้อง เก็บเอาก่อนเนาะค่ะเดี๋ยว สิบ่ได้ ค่ะดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดขมน้อยจ้า พ้ออีกแล้วจ้า เป็นรุ่นนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นเห็ดออกไหมจ้า อีกแล้วจ้า อีกแล้วจ้า นี่แต่ วัยอนุบาลเลยเด้อมื้อนี้ วัยอนุบาล เห็ดขมเห็ดขมออกไหม จ้าเดี๋ยว เก็บเห็ดขมแป๊บเดียว
เอา เฮ็ดจังไดคือบ่งาม
เห็ดตับเต่า
โอ้ย
โอ้ ดังปุดเลย อยู่น้ำเงาไม้
ดอกบ่งามเนาะบ่มีผล
บ่งามแต่แข็งดีอยู่นี่
อืม ใช่โอ้นี่
นี่นี่ดอกหนึ่งอยู่ข้างกันมัน
ฮะ
เห็นบ่
เห็นแล้ว
แห้งแต่ดำน้ำ
อืม เข้ามาในอุ้มแล้วมืดตึบบ่หลด ข้างนอกคือจังเป็นเห็นหุงอยู่
จ้ะ
สาวนางมาเอาเห็ดตับเต่าใหญ่
ใช่อู้
นี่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 
ปลาฮัดเอาได้บ่ล่ะ
ได้
นี่ไง
โอ้เคาะเบิ่งดิ <laughs> เคาะเบิ่งปุกปุก
โอ้ <laughs> เคาะเบิ่งเถอะเนาะ เอาได้บ่โอ้กำลังพอดี
แม่
หุ่นฟังเสียง
เอ้ยเลยสิมุน
บ่แข็งโป๊ก
เอ็ดขมหน่อย โอ้ย ดอกคือจังกรอบแต่มันหน่อยอยู่หึ นั่นไง โอ้ได้บายแล้วแตกออกปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะนี่สาวนางก็เบิ่งดอกใหญ่มัน
เบาๆ
ดอกใหญ่ที่เลือเลยนี่
นี่ละก็เก็บอยู่แถวนี้ละมั้งหัน
อืม
ไปเอาอันนี้ไปเลยนี่สองดอกนี่
เออน้อยตัวนั้นเอาบ่ได้ดอก นี่มาเบิ่งแม่มัน
ใส่โอ้
นี่นี่นี่
ใหญ่ก็ใหญ่โพด อันน้อยก็น้อยดอกใหญ่ก็ใหญ่เอามันคือเป็นหลายรุ่นแท้
อืม ฝนมันบ่สม่ำเสมอ
อ่ะเอา
ใส่ดอกเห็ด
ว่าอยู่บ่เอาเฮาก็สิบ่ได้อันดอกข้างในนั่นเอาบ่ได้ดอกน้อยอยู่นั่น
โอ้ บ่ทันใหญ่ก็มีตัวนี้
อืมนั่นตัวนั้นน้อยอยู่
อืมเอาตัวนี้ละ
รุ่นนี้ละมื้อนี้ เห็ดขมได้บ่ได้อยู่นี่ตัวนี้ เลือกเลือกเอานี่ดอกนึง
เลือกเอา
นี่ทั้งนี้
อืมหลายดอกอยู่
หลายดอกอยู่ตัวน้อยเอาบ่ได้ก็มี
เอ้ยแต่เอามืออื่น
หลาย อันนี้เอาเลยเนาะ
นั่นนั่นตัวสองดอกตัว
อู้นี่ตัวนี้บ่เห็น
นั่นนั่นอยู่ดอกนึง
นี่ดอกไง ถ้าบ่เก็บเอารุ่นนี้เฮาบ่ได้เด้มื้อนี้
อืมเพิ่นมาทีหลังเพิ่นเอาเบิดเลย
แม่นนี่กำลังเสียงเข้ามาแซว
เสียงเขามาแล้ว
นี่นี่ดอกนึงนี่นี่
ตัวนี้ใหญ่เติบเลยเด้อเลือกเอาได้ดอกเดียว
มันมีรุ่นนี้เฮาก็เก็บรุ่นนี้แหละ
ฝนเฮาบ่ดีคือทั้งอื่นเพิ่นหรอวะ
เนาะเบิ่งเขาเจ้าเก็บเมื่อคืนอยู่ทางท่าตูมมีแต่ดอกงามๆฝนเพิ่นดีทั้งผล
อืม
ทั้งหลังดอกเดียว
ท่าตูมเพิ่นเก็บมื้อคืนเป็นเงาเป็นเงา
แม่นมีแต่ดอกงามๆ
เพิ่งมื้อคืนดอกว่าแต่มื้อนี้จักสิเป็นจังได
หลาย
ก็สิหลายคือเก่าล่ะเดี๋ยว
หลายเพิ่นกำลังออก
นี่เอาได้บ่นี่
หื
คือน้อย โอ้น้อยโพด
เอาเลย น้อยก็ต้องเอา ว่าแต่จับได้เอาเลยนี่ ดอกนึง บ่มี
นี่ก็เอา
เอา
น้อยแท้
<laughs> เอามา
นี่บ่ต้องเขามาเอาดอกนี้
เห็ดตับเต่า เสียงคนก็เอิ่นกันอยู่ไกลๆ
เริ่มมีคนเอื่นกันแล้วนี่ไกลๆให้
ไกลๆเฮานี่เสียงเอิ่นกัน ไปดอกเดียว คนปิ่นพระล้านเลย
อืมอีหยังคือล่มแซวอยู่
นี่อันนั้นแล้ว
นี่ดอกหนึ่ง
แมวกินขาเพิ่น
กระแตบ่
อืม
กระแตกระลอก
ปุ่นปุ่นเห็นแต่ดอกมันอันนี้
เออ
เก็บเอาเด้อ
นี่นี่คือ
มีแต่ดอกก็เก็บเอาดิอืมปุ่น อย่างงามเลย
อืมมันคาบมากิน
อืม
อืมอันนี้ได้บ่นี่
อืมเอาแต่ดอกมันนั่นตัวนั้นคือกันเด้
เออไปเอาไปได้
เก็บเอาอยู่เอาไปต้ม ต้มได้อยู่นี่ ขาเพิ่นบ่มีมีแต่ดอก
เออกระลอกบ่อยู่น้ำต้นไม้ใหญ่
จาก
ต้นจาน อันนี้ยังเห็นเห็ดตับเต่าเห็นบ่
ใช่
พูน
เอาสาวนางบ่เห็นเด้อ
ไปเขาไปเอา ยึกดอก เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปเอาให้ อืม
นางอยู่ข้างในบ่เห็นเห็นนางอยู่ข้างนอกบ่เห็น
บังตัว ตัดขา
เสียไว้หมองเก่า
เอาบ่ดอกซ้ำนี่
เอา
เอาเก็บเอา
นะเฮาบ่เก็บเอารุ่นนี้เฮาก็สิบ่ได้เก็บเพราะว่าเขามีแต่รุ่นนี้มื้อนี้ ออกรอบใหม่อยู่แต่ว่าแห่งบ่หลายเนาะ
อืม
ออกใหม่อยู่แต่ว่าแห่งบ่หลายรอบนี้
อีหยังแทะจนว่าไล่เบิด
มีแนวกินจอกิน
แสดงว่าแซ่บอยู่เด้อเห็ดขม
ไปต้มได้อยู่
เห็ดขมนี่แซ่บอยู่แม่งก็ยังกิน
อืม ขนาดเพิ่นบ่ได้ต้มได้หยังคือเฮาเด้มันกินได้
เออบ่ขมบ่เนาะ
<laughs>
นี่เก็บเอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อนอุ้ยขา
กินขาเบิด
หมดเลยขา อ่าตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่นี่นี่
ใส่
นั่น
นี่เด้นี่เด้
นี่
นี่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 
ไอ้โอ้ยนี่ก็แม่น
หงายท้อง
อืม
ถอนออกมากินแล้ว
อืม นั่นนั่นสองดอกงามๆอืม
เออสองดอกนี่งามครับ
นี่
อ่ะเก็บมา
โอ้ยแดงจนคืนเลย ดอกเป็นไงสีดอกงามเนาะ
อืม
เป็นแดงแดง อืม เนี่ยจูมหนึ่งนี่จูมหนึ่งฮะ
เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
โอ้ยหลายอยู่หลายอยู่เลยนี่ก็แม่น มาเอาจูมนี่มาเนี่ย ไป จุ่มหนึ่ง
โอ้แดดออกแล้วทั้ง
แดดส่องแล้ว เอาสะสมไปเรื่อยๆได้แน่แล้วเด้นั่น
มีจักดอก
เห็นดอกเดียวอู้บุญดอกน้อยหลายอยู่เอาบ่ได้
ไม่เอาไว้เอาหมดหลัง
อืมนี่เอาบ่ได้ ดอกนี้ก่อน บ่มีหมู่มีพวกเนาะเห็ดเนาะนี่บ่พอเป็นหมู่แหม อืม
ดอกกำลังงามมีจักดอก
สอง
เออ เฮ็ดก็อยากเกิดอยากเกิดฝนของบ่ตก
แม่น ฝนบ่แห้งเนาะ
ช็อตเด็ดมึงได้อีก
ฝุ่นแม่นหมดเลยฝุ่นท้ายมาฝุ่น ฝุ่นมันบ่ฝุ่นแม่
อืม โอ้เออเออเออมีแต่ขาใหญ่ๆ
คอยไปเรื่อยๆหมู่เดียวนี่หลายดอกสิบกว่าดอก นี่ดอกนึง
นั่นนั่นนั่น
ใจอุ้นี่บักเตี้ยนี่
เออ
บักแงเลยข้างหลังนี่ มามาเข้ามาเสียงท้องห้องดิ
บ่เสียงบูด
<laughs>
กระท่องอาจที่ห้องดูอีกจังน้อย
อืม
กินแต่กาแฟกลับมาเลย
ว่านี่กินข้าวเช้าเด้พี่น้อง
นั่นกินข้าวกินแต่กาแฟ
เปล่า ใช้เงินดิ
นั่นนั่นสอง
เดี๋ยวข้างหน้าจะเก็บออกไป ตัวนี้ไม่ได้ตัดขายากหรอกนี่ เอาไป เรื่อยๆ ว่าแม่นสิบ่พอกันแล้วแบบนี้เนาะ
อืมคันเฮาบ่เลี้ยวมาทางนี้บ่เห็น
อืม เพราะว่าทั้งปลานั่นคนหลายก็เลยออกมาใหม่ออกมาทางใหม่
เห็นเขาเอื้อนกันมั้งยังบ่ทันเซาเอื้อนอยู่
อืม มากันไม่ได้มาพอเห็ดซ้ำ อมไปเลยแล้วบ่เห็น พุ่น อืมจะไหนจังกล้าขวมไป
ดอกใหญ่
นั่นน่ะดอกนึง นั่น เห็นแล้วก็ต้องเอาไว้ก่อนละ เอาบ่เอาเพิ่นมาที่หลังเพิ่นเห็นเพิ่นก็เอา แต่ว่าขาเพิ่นยาวอยู่ดีบางเตี่ย
อืม
ดอกหน่อยแต่ว่าขายาว นะ
อืมต้นหวายป่าพี่น้อง หวายป่าอยู่น้ำฟังมูล ห้อยมีคนเพิ่นมาตัดเอาไปใส่ประโยชน์อยู่ นี่ หวายน้ำนี่หลายคักเลย ผู้ลางคนเพิ่นก็มาสับเอานอหวายนี่นอหวายก็มี นี่เฮ้ย เห็ดขมไง
ก็ได้บ่
เออนั่นลูกหน่อยเอาไว้ก่อนเด้อลูกหน่อย เออ
โอ้
ได้บ่
ได้
เออ คือมีหน่อยแต่ดอก
อืมเอาป่ะนี่
เอาไว้ก่อนหน่อยแห้ง นี่หยัง
โอ้ย
ตับเต่า
ชีวิตเบิดแล้วบ่ได้ดอกนี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึงบ่ได้
นี่นี่ ได้บ่นี่ เขาคือบ่เอาไปเฮ็ดเสีย
อันนี้ได้ได้บ่นี่
ใส่
โอ้ยบาวเตี้ยเอ้ยเสียหมดเลย
โอ้ ตับเต่าเฒ่า
อืม
เอาไว้เฮ็ด
สามดอก
แนวเฮ็ดเสีย
นี่ก็เสียบ่ได้
เสียแล้วรวยแล้ว
สามดอก
เอาไว้เฮ็ดเสีย
บ่ได้เลยสามดอกเลย
ครับผมเฮ็ดบ่ค่อยออกเด้อครับมื้อนี้
<laughs>
ก็ยังพอได้แกงอยู่
ย่างจนเมื่อยค่ะมื้อนี้
เอ อ
นะ
นั่น
ได้เห็ดตับเต่าได้เห็ดขม
พอได้แกงอยู่
เห็ดขมเพิ่นกะดอกน้อยอยู่ค่ะ
ดอกน้อยอยู่
เห็ดขมออกใหม่ แต่ว่าบ่หลาย
บ่หลาย
เพิ่นออกเป็นหม่องค่ะบ่ได้ออกไปทั่วต้องหู
ต้องรอฝนหนาเด้อครับรออีกบ่ได้ไปเก็บทางไกลกับเพิ่นดอกก็หาอยู่เลาะบ้านนี่ล่ะ
หาอยู่เลาะแถวบ้านนี่แหละค่ะ
ครับ
มีป่าเดียวเดียวนี่แหละค่ะที่มานี่ มีหมายเดียวนี่แหละ
นี่มีทางมีหยังอยู่กลางป่านี่ขี่รถมาฮอดเลยเอาไว้ฝนหนาเนาะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อ
จ้า ค่ะ <laughs>
หามาพ้อหม่องใหญ่มันปสิเสียดายเด้บ่ได้เบิ่งนำครับ
เป็นกำลังใจให้สาวนางไปเรื่อยๆค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับอันผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับสาวนางเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆจ้ะและสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องก็ละค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ